รัสเซียนะครับซึ่งล้มเหลวแล้วก็ประสบความสูญเสียอย่างมากนะครับในสงครามทางเหนือของยูเครนเพื่อจะยึดกรุงเคียฟนะครับก็ตัดสินใจที่จะถอนทัพมานะครับเตรียมการรุกในภาคตะวันออกนะครับซึ่งคราวนี้รัสเซียจะได้เปรียบมากกว่าเดิมนะครับด้วยพื้นที่ที่เหมาะสมกับการรบโดยใช้ยานเกราะนะครับแล้วก็สามารถควบคุมได้ง่ายกว่าเพราะว่าบุกเพียงแนวรบเดียวนะครับ ส่วนยูเครนที่ประสบความสำเร็จในการเอาชนะรัสเซียได้ในเดือนแรกของสงครามนะครับจะรับมืออย่างไรในเดือนที่สองในสถานการณ์ที่ยูเครนเนี่ยเสียเปรียบมากกว่านะครับ taf จะวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์เฟสสองของสงครามรัสเซียยูเครนว่าจะเป็นแบบใดนะครับรัสเซียจะทำอย่างไรเพื่อเอาชนะยูเครนให้ได้ก่อน เก้า พฤษภาคมแล้วก็ยูเครนเนี่ยจะตั้งรับอย่างไรเพื่อให้ยื้อเวลาให้ได้นานที่สุดครับ เรามาดูก่อนครับว่ารัสเซียเนี่ยทำพลาดอะไรในเฟสแรกของสงครามนะครับซึ่งจากแผนการบุกด้วยความรวดเร็วเนี่ยรัสเซียสามารถเข้ายึดพื้นที่ตามแนวชายแดนได้ทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ไล่ยึดเมืองเพื่อเป็นฐานในการส่งกำลังบำรุงต่อไปได้ แต่พลร่มของรัสเซียนะครับประสบความล้มเหลวในการปฏิบัติการยึดสนามบินที่ได้รับการป้องกันอย่างหนาแน่นนะครับยูเครนเนี่ยสามารถต้านทานการบุกในเมืองใหญ่หลายเมืองไว้ได้นะครับโดยเฉพาะในเชอร์นิไฮฟนะครับในซูมีแล้วก็ในคาคีฟนะครับทำให้รัสเซียเนี่ยตัดสินใจที่จะทิ้งกำลังบางส่วนนะครับล้อมเมืองไว้แล้วก็นำกำลังส่วนใหญ่เนี่ยเคลื่อนผ่านเมืองไปเลยนะครับเพื่อที่จะไปรวมกำลังจากที่มาจากเบลารุสนะครับเพื่อยึดเคียฟให้ได้เร็วที่สุดแต่กลับกลายว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะครับเพราะว่ากำลังส่วนใหญ่เนี่ยถูกตีตัดหลังแล้วก็โจมตีการส่งกำลังบำรุงทำให้แนวหน้าเนี่ยไม่มีทั้งอาหารไม่มีกระสุนแล้วก็เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยรัสเซียก็ต้องยอมถอนกำลังทั้งหมดออกจากภาคเหนือนะครับเพราะว่าชัดเจนว่าเป้าประสงค์ทางทหารเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนแล้ว ทางใต้นะครับรัสเซียประสบความสำเร็จมากกว่านะครับยูเครนเนี่ยล้มเหลวในการทำลายเส้นทางในการส่งกำลังจากไครเมียนะครับเข้ามาคือระเบิดสะพานที่เชื่อมไครเมียกับแผ่นดินใหญ่ไม่ได้นะครับแล้วก็ทำให้เนี่ยกำลังของรัสเซียเนี่ยสามารถบุกทะลวงเข้ามาได้มากแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จในการรบได้นะครับหลังจากยึดเคอร์ซอนได้นะครับแต่เช่นเดียวกับทางเหนือนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยรัสเซียเนี่ยกลับสามารถเคลื่อนกำลังได้ช้าลงนะครับแล้วก็ติดอยู่กับการโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะส่งกำลังไปถึงโอเดสซาได้หรือว่าไม่สามารถที่จะไปยึดเดนิโปรได้นะครับแต่รัสเซียเนี่ยก็ยังสามารถที่จะรักษาพื้นที่แนวหลังได้ดีกว่าทางเหนือนะครับทำให้ไม่จำเป็นต้องถอนกำลังแล้วก็สามารถที่จะรักษาพื้นที่ที่ยึดมาไว้ได้ ทางตะวันออกนะครับไม่มีความคืบหน้ามากแล้วนะครับหลังจากยึดอีเซียมได้นะครับสถานการณ์เนี่ยจะเป็นการโจมตีแล้วก็ผลัดกันยึดพื้นที่ไปมาระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้แม้รัสเซียจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนก็วางแนวป้องกันเอาไว้ค่อนข้างมากนะครับจากการรบในดอนบาส มาดูกันอีกด้านนึงครับก็คือว่ายูเครนเนี่ยทำพลาดอะไรในเฟสแรกของสงครามบ้าง อย่างแรกคือยูเครนเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษากำลังทางอากาศส่วนใหญ่ของตนเองเอาไว้ได้นะครับแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยรัสเซียจะยังไม่สามารถที่จะครองอากาศได้เหนือยูเครนนะครับแต่ว่ายูเครนเนี่ยก็มีเครื่องบินเหลืออยู่น้อยเกินไปนะครับจนทำให้ไม่มีขีดความสามารถในการที่จะใช้กำลังทางอากาศนะครับเพื่อสนับสนุนการรุกภาคพื้นดินแล้วก็ป้องกันการโจมตีทางอากาศของฝ่ายรัสเซียนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะส่งผลมาถึงเฟสที่สองของสงครามนะครับที่ยูเครนเนี่ยจะไม่มีกำลังทางอากาศในการสนับสนุนการโจมตีตอบโต้ ต่อกองกำลังรัสเซียนะครับเช่นเดียวกับกำลังทางเรือนะครับที่สูญเสียไปแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะรบกวนการปฏิบัติการทางเรือในทะเลดำของรัสเซียได้ ยูเครนยังล้มเหลวในการทำลายสะพานแล้วก็ถนนจากไครเมียนะครับทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถที่จะส่งกำลังบำรุงเข้ามาทางใต้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะป้องกันมาริยูโปได้นะครับทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถที่จะสร้างพื้นที่ทางบกที่เชื่อมต่อกันระหว่างกำลังทางใต้นะครับแล้วก็กำลังทางตะวันออกได้ ในเฟสนี้นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยเรียนรู้จากความผิดพลาดในเฟสแรกแล้วนะครับโดยในฝ่ายรัสเซียเนี่ยหลังจากที่กองทัพรัสเซียเนี่ยทำงานแบบตัวใครตัวมันนะครับกองทัพด้านเหนือตะวันออกแล้วก็ใต้รวมถึงกำลังทางอากาศเนี่ยแยกกันทำงานแยกกันปฏิบัติปูตินก็เปลี่ยนใหม่นะครับในการตั้งผู้บัญชาการการรบเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ยอมลดเป้าหมายของสงครามลงนะครับแล้วก็ลดแนวรบลงนะครับเหลือด้านเดียวที่จะทำให้การควบคุมการปฏิบัติการเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น พื้นที่ราบในทางตะวันออกของยูเครนนะครับก็จะทำให้การใช้รถถังแล้วก็ยานเกราะเนี่ยที่เป็นหัวใจในการรุกของรัสเซียเนี่ยมีความได้เปรียบสูงขึ้นนะครับ ในฝั่งของยูเครนนะครับยูเครนเนี่ยเข้าใจจุดอ่อนของตนเองแล้วก็เลือกทำลายจุดอ่อนของรัสเซียนะครับก็คือระบบการส่งกำลังบำรุงที่ทำให้รัสเซียเนี่ยประสบความล้มเหลวแล้วก็ทำให้ยูเครนเนี่ยประสบความสำเร็จในเฟสแรกนะครับ ในเฟสที่สองเนี่ยยูเครนก็ทราบดีว่าการตั้งรับเนี่ยจะยากขึ้นนะครับจากภูมิประเทศที่รัสเซียจะได้เปรียบ แต่ยูเครนเนี่ยก็มีแนวป้องกันในภาคตะวันออกค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า ยูเครนเนี่ยรบกับกลุ่มกบฏที่รัสเซียให้การสนับสนุนในดอนบาสมาแปดปีแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่ายูเครนเนี่ยจะใช้แนวป้องกันนี้ให้ได้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้ได้เปรียบสูงสุดนะครับ คราวนี้เราลองมาดูว่ารัสเซียเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับในการรุกครั้งที่สอง ปัจจุบันนะครับรัสเซียเนี่ยกำลังจัดกำลังใหม่นะครับโดยที่ย้ายกำลังส่วนมากนะครับเข้ามารวมกันในพื้นที่ตะวันออกของยูเครนนะครับพยายามทดแทนยานเกราะแล้วก็ยุทธยานยนต์ที่เสียหายไปเกือบ สามพัน คันนะครับด้วยการนำยานเกราะจากหน่วยอื่นๆของรัสเซียเนี่ยเข้ามาเติมกำลังแล้วก็เรียกระดมพลสำรองนะครับแล้วก็เกณฑ์ทหารเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มเติมกำลังนะครับจากที่เสียไปในการบุกระลอกแรก เราเชื่อว่านะครับเป้าหมายขั้นต้นของรัสเซียเนี่ยคือการพยายามรักษาเคอร์ซอนเอาไว้นะครับแล้วก็ยึดพื้นที่เพิ่มนะครับเพื่อเชื่อมต่อกำลังที่มาจากคาคิฟนะครับเข้ากับกำลังที่มาจากดอนบาสซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับก็คือว่ายังมีการเปิดการรุกใน สองข้างนะครับ ทั้งฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของคาคิฟนะครับแล้วก็ฝั่งตะวันออกของดอนบาสนะครับซึ่งก็พยายามจะยึดพื้นที่เพื่อเชื่อมกันให้ได้นะครับ ซึ่งในช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ยรัสเซียเนี่ยทุ่มกำลังมหาศาลนะครับเพื่อพยายามยึดเมืองอีเซียมได้นะครับโดยก็มีการต้านทานอย่างหนักนะครับจากกำลังยูเครนแล้วก็ต้องใช้เวลาราวหนึ่งสัปดาห์นะครับ กว่าจะยึดได้นะครับโดยมีการสูญเสียยานเกราะไปจำนวนมากนะครับ กว่าจะยึดเมืองได้สำเร็จ ถ้ารัสเซียนะครับยึดครองมาเอ่อครอมาทรอสได้นะครับก็จะตัดกำลังของยูเครนที่ขวางระหว่างดอนบาสแล้วก็อีเซียมได้นะครับแล้วก็จะเชื่อมกำลังกันได้สำเร็จ ซึ่งถ้าทำสำเร็จแล้วนะครับเชื่อว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการเปิดการรุกขนาดใหญ่นะครับที่ใช้การวางตัวนะครับเป็นแนวยาวเรียงหน้ากระดานนะครับเพื่อเคลื่อนที่ยึดไป เรื่อยๆนะครับ เปิดหน้าแนวนะครับยึดพื้นที่ไปเรื่อยนะครับจนถึงเดนิโปรนะครับโดยรัสเซียเนี่ยจะใช้กำลังทางอากาศสนับสนุนการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ใช้การอำนาจการยิงนะครับที่เหนือกว่าจากจำนวนยานเกราะที่มีมากกว่าให้ได้ประโยชน์ครับ เดนิโปรนะครับเป็นเมืองใหญ่อันดับสี่ของยูเครนนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญเมืองหนึ่งของยูเครนครับ ถ้ารัสเซียเนี่ยยึดเดนิโปรได้นะครับก็จะทำให้รัสเซียเนี่ยถือเมืองสำคัญไว้ในมือถึงสามเมืองนะครับก็คือเดนิโปรนะครับเคอร์ซอนนะครับแล้วก็มาริยูโปนะครับซึ่งก็จะสร้างความได้เปรียบเพิ่มเติมนะครับในการเจรจากับยูเครนหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการยึดเคียฟนะครับการยึดเดนิโปรได้นะครับก็จะเป็นเป้าหมายใหม่ของรัสเซียนะครับซึ่งก็ถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะต่อยอดเพื่อกลับไปล้อมคาคีฟแล้วก็ยึดคาคีฟได้อีกครั้งก็เป็นได้นะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับเชื่อว่ารัสเซียเนี่ยจะพยายามทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับก่อนวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับที่รัสเซียเนี่ยจะมีการสวนสนามในวัน วี เดย์ นะครับเพื่อที่จะสามารถประกาศชัยชนะกับประชาชนให้ได้นะครับเพราะว่าจะสามารถอ้างได้ว่ารัสเซียเนี่ยทำลายกองกำลังนาซีแล้วก็ยึดพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นของนาซีเอาไว้ได้นะครับซึ่งก็จะสามารถทำให้ปูตินเนี่ยมีทางลงจากสงครามครั้งนี้ได้โดยไม่เสียหน้ากับประชาชนมากนักนะครับ คราวนี้มาดูอีกด้านนะครับว่ายูเครนเนี่ยจะรับมืออย่างไร ในขณะเดียวกันนะครับยูเครนเนี่ยก็รู้ดีว่ารัสเซียเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับซึ่งนอกจากการทิ้งกำลังบางส่วนเอาไว้ทางเหนือนะครับเพื่อป้องกันการโจมตีตลบหลังแล้วเนี่ยยูเครนก็ยังส่งหน่วยที่ดีที่สุดนะครับที่เคยประสบความสำเร็จในการป้องกันกรุงเคียฟนะครับมารับมือกับการบุกในภาคตะวันออก สิ่งที่ยูเครนทำได้นะครับคือการใช้โครงสร้างแนวตั้งรับของตัวเองนะครับให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ใช้ความได้เปรียบนะครับในการรบในบ้านตนเองเนี่ยซึ่งกองทัพยูเครนเนี่ยรู้จักพื้นที่ของตนเองมาอย่างดีนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการรบตรงนี้มาแปดปีแล้วนะครับให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ โดยมีกำลังที่น้อยกว่าทั้งยานเกราะแล้วก็กำลังพลนะครับ ยูเครนเนี่ยยังต้องลดความเสียเปรียบในด้านกำลังทางอากาศที่รัสเซียมีเหนือกว่าให้ให้ให้น้อยที่สุดด้วยนะครับโดยที่พยายามต้องพยายามวางระบบป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่เพื่อรบกวนการปฏิบัติงานของกำลังทางอากาศของรัสเซียให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ยานเกราะแล้วก็แนวรับนะครับพยายามตั้งรับรัสเซียให้ได้นะครับหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องยึดพื้นที่แล้วก็ยื้อไว้ให้นานที่สุดครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้มากที่สุดก่อนที่จะถอยออกมานะครับเพื่อรักษากำลังเอาไว้ ยูเครนนะครับก็ยังต้องพยายามป้องกันแนวถนนนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวเคลื่อนกำลังหลักของรัสเซียนะครับเพราะว่าแม้ว่าพื้นที่ราบของยูเครนเนี่ยจะทำให้รัสเซียเนี่ยมีความได้เปรียบในการเคลื่อนที่ แต่ว่าพื้นที่ราบเหล่านี้นะครับหลายส่วนเนี่ยก็ยังเป็นดินอ่อนนะครับจากการที่หิมะเพิ่งละลายนะครับแล้วก็ทำให้ยานเกราะเนี่ยยังประสบปัญหาบ้างนะครับในการเคลื่อนที่ รัสเซียเนี่ยจึงเน้นในการใช้โครงข่ายถนนนะครับในการเคลื่อนกำลังมากกว่าที่ผ่านมานะครับแล้วก็ดังนั้นเนี่ยการป้องกันตามแนวถนนเนี่ยจึงเป็นปัจจัยปัจจัยที่สำคัญนะครับของยูเครนในการป้องกันการรุกของรัสเซียนะครับ เป้าประสงค์ของยูเครนเนี่ยน่าจะอยู่ที่การเสียพื้นที่ให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ทำลายกำลังของรัสเซียให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้อำนาจการยิงของรัสเซียเนี่ยลดลงแล้วก็ความสูญเสียเนี่ยมากจนรัสเซียเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิบัติการต่อได้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในเฟสหนึ่งทางเหนือครับ เฟสสองนะครับผลการรบจะออกมายังไงเนี่ยยังเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ลำบากนะครับ อย่างช่วงแรกเนี่ยทุกคนในแวดวงการทหารในโลกนี้นะครับหรือแม้แต่ taf เองเนี่ยก็คิดว่าสงครามเนี่ยน่าจะจบลงภายในสองสัปดาห์นะครับเคียฟก็น่าจะถูกยึดภายในสามวันนะครับรัสเซียก็น่าจะได้รับชัยชนะอย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยคิดผิดนะครับ ดังนั้นการรบในเฟสสองเนี่ยจึงมีการประเมินได้ยากนะครับว่าจะออกหน้าไหนเพราะว่าการรบเนี่ยไม่ได้มีวัตถุประสงค์ทางการทหารอย่างเดียวนะครับแต่ว่าต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์ด้านการเมืองการทูตหรือว่าเศรษฐกิจด้วย ซึ่งที่ผ่านมานะครับยูเครนก็แสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะป้องกันประเทศได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีฝีมือการรบที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยก็ยังมีกำลังส่วนใหญ่ที่พร้อมจะเพิ่มเติมกำลังได้นะครับทำให้สงครามในเฟสสองเนี่ยยังเป็นเรื่องยากที่จะคาดการณ์นะครับ แต่เราเชื่อว่าสงครามในเฟสสองเนี่ยก็จะหนักหน่วงหนักหน่วงนะครับแล้วก็มีการสูญเสียมากนะครับจากทั้งยูเครนแล้วก็รัสเซียซึ่งก็รวมถึงอาจจะกินเวลายาวนานมากขึ้นนะครับซึ่งก็ไม่เป็นผลดีเลยนะครับกับใครในโลกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้สงครามควรจะจบให้ไวที่สุดนะครับผม